สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มคิตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มคิตตี้ค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวชิชนกวัวพึ่งค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวศิวนาถเหมณีค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวสุจิตาแสงชาติค่ะ
ค่ะวันนี้กลุ่มเรานะคะก็จะมาพูดถึงเห็ดหอมนะคะ หรือชื่อภาษาอังกฤษอีกชื่อหนึ่งว่าชิตาเกะค่ะ หรือเรามาดูลักษณะจริงของเห็ดหอมกันเลยนะคะ เห็ดหอมนะคะจะคล้ายร่มนะคะร่มสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นอ่อนๆนะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่รายละเอียดอย่างเจาะลึกนิดนึงนะคะ เชิญรับชมได้ค่ะ
ลักษณะของเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมนะคะ ส่วนที่หมวกดอกจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ถึงสีน้ำตาลปนแดง ส่วนปลายปลายของเห็ดหอมหรือปลายของหมวกของเห็ดหอมก็จะเป็นขนขนที่เรียงกันนะคะ แล้วก็อยู่ตรงปลายของเห็ดหอมค่ะ
ส่วนเนื้อของเห็ดหอมนะคะ ก็จะมีขนาดแน่นปานกลางนะคะ ส่วนปลายของเห็ดหอมอาจจะมีการน้อยนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ โดยทั่วไปก็จะประมาณ หกถึงสิบ เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ จากที่เราได้มาสรุปเนื้อหาลักษณะของเห็ดหอมกันอย่างคร่าวๆนะคะ
ค่ะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆได้รับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรานำเสนอไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่เพื่อนๆได้ชมวิดีโอของเรานะคะ ค่ะ
วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ